สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่เดท แล้วก็เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญ Judgment The Hangman ไพ่ใบสุดท้ายแถวบน King ถือเหรียญนะครับโอเค เท่าที่ดูชาวราศีมีนลัคนามีนจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปสู่ความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีการเคลียร์คัดจบนะครับกับปัญหาสิ่งที่เราอาจจะกำลังเจออยู่ความอึดอัดความรู้สึกที่มันแบบตึงๆความรู้สึกแบบไม่โอเคเนี่ยกำลังจะฟื้นฟูนะครับไปต่อในทิศทางที่ดี ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับไนท์ถือเหรียญไนท์ถือเหรียญคือตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามคิดทบทวนคิดพิเคราะห์พิจารณาอะไรให้ถี่ถ้วนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุของการเก็บสะสมนะถ้าเราสะสมความรู้สึกกับความคิดความสัมพันธ์มาไตร่ตรองพิเคราะห์พิจารณาธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่มีเหตุผลนะนะครับเพราะว่ามีไพ่คิงถือเหรียญมาด้วยแปลว่าจริงๆคุณกับเขาก็อาจจะยังมีภาวะความรู้สึกที่มีแบบสิ่งดีๆต่อกันได้ถ้าเรารู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งเนี่ยเราใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นผิดเพี้ยนไปต่อความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะมองกันคนละมุมมองนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณอาจจะมองในมุมมองของคุณเขาก็อาจจะมองในมุมมองของเขาการที่มองมุมมองต่างกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดรอยแยกนะครับหรือความเป็นช่องว่างระหว่างกันและกันดังนั้นการที่เราสะสมความรู้สึกกับการคิดค่อยๆตัดสินใจนะครับมันอาจจะยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นผสานรอยร้าวกันได้ดีขึ้นนะครับไพ่เดทคือการเคลียร์การจบในเรื่องของความรู้สึกกับปัญหาสิ่งที่เราอาจจะอึดอัดใจไพ่ The Hangman ดังนั้นเนี่ยอย่าด้อยค่าไพ่เดทนะครับไพ่เดทบางครั้งก็มีสิ่งที่ดีเดทคือการตายแล้วเกิดใหม่นะครับคือหมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ Judgment หมายถึงการหลุดพ้นจากความทุกข์จากสิ่งที่เราอาจจะกำลังกระอักกระอ่วนใจความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเราต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็อย่าผูกมัดผูกติดตัวเองไว้กับจองจำไว้กับความรู้สึกในสิ่งที่เราคิดหรือเราปรารถนาจนเกินไปนะครับอย่าคาดหวังกับความรู้สึกมากเกินไป ไพ่ The Hangman บางทีเนี่ยการที่เราอาจจะเอาชนะใจตัวเองได้เนี่ยก็คือการที่เราต้อง move on กับความรู้สึกแล้วก็ปรับมุมมองปรับความคิดใหม่แล้วคุณอาจจะมองเห็นมุมมองดีๆที่อาจจะทำให้ตัวเรานั้น move on ได้ง่ายกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสแนวโน้มของสิ่งต่างๆเป็นเช่นไรเพิ่มเติมนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยนะครับ ไพ่เพิ่มเติมนะครับเด็กถือเหรียญ สองเหรียญ สามดาบ หกไม้ ใบสุดท้ายคือสิบเหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับไพ่ The Hermit ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้อง balance สมดุลในเรื่องของความคิดความรู้สึกในสิ่งต่างๆมากกว่านี้นะครับสองเหรียญคือการสมดุลระหว่างซ้ายกับขวานะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นไปถึงนะจุดมุ่งหมายความรักความสัมพันธ์ที่ดีตรงที่ว่ามีไพ่ใบนี้คือ หกไม้นะครับกับไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ของความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ความมั่นคงด้วยนะครับส่วนหกไม้หมายถึง passion หมายถึงความรู้สึกการเติมเต็มระหว่างกันและกันคุณย่อมมีอิทธิพลต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเขาได้นะครับถ้าเราพยายามใส่ใจดูแลรักตัวเองพยายามเติมเต็มความรู้สึกในเรื่องของความที่เรากับเขาอาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปว่าคุณกับเขาอาจจะมองกันคนละมุมมองแต่ถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเคลียร์กันได้ไม่คาดหวังกับความรู้สึกจนเกินไปอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้รับการยอมรับนะครับที่ดีต่ออีกฝ่ายหนึ่งการที่เราเห็นนะครับในสิ่งที่เราแบบพยายามตกผลึกเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเข้าใจในบริบทของการเป็นตัวเขาได้มากขึ้นอะไรที่เราเป็นความรู้สึกว่าเรากำลังแบบนอยอะไรที่เรากำลังมีความรู้สึกว่าเราคาดหวังจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้หรอกครับเพราะนั่นมันคือความคิดของเราแต่เราจะเอาความสิ่งที่เราคิดเนี่ยไปยัดเยียดในสิ่งที่เขาอ่ะต้องทำให้เราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อขนาดเรายังทำให้ตัวเองไม่ได้แต่เราจะเอาความคาดหวังของเราไปใส่ไว้ที่เขามันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายกว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณอาจจะได้เนี่ยคือการได้รับการใส่ใจการดูแลและการยอมรับได้ดีกว่านี้นะครับอะไรที่คุณผิดหวังสามดาบมามันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างยึดติดอยู่กับปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นดังนั้นเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆทบทวนคิดพิเคราะห์พิจารณาใช้สติกับการคิดให้มากนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ ฤาษีฤาษีเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามคิดทบทวนในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา หลุดพ้นจากการจองจำกับสิ่งที่เรารัดตึงความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะครับมากเกินไปเนี่ย judgment จะปลด เขาเรียกนะปลดปล่อยปลดปล่อยกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอืมมันก็จะทำให้เรา อ่า delete ทุกอย่างที่มันเป็นความเป็น negative ออกไปนะครับความผิดหวังความเสียใจจะค่อยๆจางหายไปทำให้เรามีความรู้สึกที่อาจจะค่อยๆเก็บสะสมคุณค่าสิ่งต่างๆมากขึ้นเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ ธาตุดินคือธาตุของการสะสมเนาะส่วนเด็กถือเหรียญก็คือการพัฒนาเติบโตและมั่นคงขึ้นไปถูกไหมครับจากหนึ่งเหรียญเนี่ยก็จะค่อยๆประคับประคองสองเหรียญไปถูกไหมครับจากสองเหรียญเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มคุณค่าไปเป็น Knight ถือเหรียญ Knight ถือเหรียญคืออัศวินถือเหรียญใช่ไหมครับก็จะค่อยๆมีการพัฒนาและการเติบโตขึ้นไปถึง King ถือเหรียญก็คือถึงขั้น advance เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยคือเราก็จะค่อยๆสะสมขึ้นไปเรื่อยๆคุณค่าของคุณก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยความมั่นคงของคุณก็จะมาถึงขั้นสิบเหรียญเห็นไหมครับ มันร้อยเรียงมันเรียงต่อกันได้ขนาดนี้แสดงว่าดวงของชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังมีโอกาสจะมี commitment มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์จากความรู้สึกกับสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้นนะครับมันจะค่อยๆเห็นผลในทิศทางที่ดีขึ้นขอให้คุณพยายาม ใช้ความคิดใช้สติแล้วก็ใช้ความอดทนนะครับธาตุดินเนี่ยคือความอดทนความซื่อสัตย์ความจริงใจนะครับถ้าเราใช้ความซื่อสัตย์ความจริงใจเข้าสู้เนี่ยมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปถึงณจุดความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นมีความสุขมีความสมหวังมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆคุณจะหลุดพ้นมันคุณจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จได้นะครับอิทธิพลของดาวราหูยังโคจรกุมลัคนาของชาวมีนลัคนามีนอาจจะทำให้ชาวมีนกับลัคนามีนเกิดความรู้สึกที่ในเรื่องของความกดดันหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรายังถูกจองจำอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นให้เราพยายามเปลี่ยนผ่านทุกอย่างนะครับจบสิ้นวินาศนะครับดาวราหูคือดาววินาศวินาศเนี่ยทับลักมันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วนใจเหมือนไพ่ The Hangman แต่คุณเองจะถูกปลดล็อกไปเพราะวินาศแปลว่าการหลุดพ้น Judgment มาถึงนะครับ Judgment หมายถึงการหลุดพ้นด้วยราศีมีนเป็นราศีภพสุดท้ายของดวงโลกนะครับก็คือภพวินาศนั่นเองแปลว่าพังทลายจบสิ้นดังนั้นไพ่ Judgment มาบอกว่าชาวราศีมีนลัคนามีนมีอยู่สองทางจมปลักกับปลดปล่อย อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจยิ่งเป็นดาวราหูนะครับเป็นดาวของสองขั้วนะคุณจะยึดติดคุณก็ต้องใช้ราหูคุณจะปล่อยวางคุณก็ต้องใช้ราหูนะครับในเรือนวินาศมันคือการจบสิ้นถ้าอันนี้คือเป็นวิชาชั้นสูงบางคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับมันอยู่ที่การเรียนรู้อันนี้คือผมไม่ได้ว่าเนาะหมายถึงว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะบางคนอาจจะศึกษาในเรื่องของ horasat มาบ้างก็อาจจะพอเข้าใจแต่อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งพออะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะบอกว่าทุกอย่างคือการหลุดพ้นนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะจมอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆหรือคุณจะหลุดพ้นไปมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนตัดสินใจนะครับไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางให้กับตัวคุณนะครับช่วยในการหลุดพ้นเนาะแล้วคุณจะมีโอกาสของความสำเร็จหรือว่าความรักที่ดีงามกำลังจะรอคุณอยู่จากไพ่สิบเหรียญ คอมมิชเมนต์นะครับยังรอคุณสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ